สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครัวหวานๆนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะพามาทำเมนูไมโลดิบแก้วนี้นะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่เด็กๆชอบนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะชอบด้วยนะคะ วิธีทำก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ จะสามารถทำทานที่บ้านได้หรือว่าทำขายก็ยังได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาดูวัตถุดิบและส่วนผสมของเราเลยค่ะ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของนมนะคะ ที่เราจะทำเป็นนมปั่นค่ะ ก็จะมีนมสดค่ะ ซึ่งสามารถใช้นมสดแบบไหนก็ได้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ วันนี้เราใช้ของเมจิค่ะ 60 ml นะคะ แล้วก็มีนมข้นหวานนะคะ 50 ml ค่ะ อันนี้เป็นนมข้นจืดค่ะ 45 ml ค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของท็อปปิ้งค่ะ วันนี้เรามีท็อปปิ้งอยู่3อย่างนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นซีเรียลรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็คอนเฟกค่ะ แล้วก็เวเฟอร์สติ๊กค่ะ ท็อปปิ้งสามารถเลือกได้ตามชอบเราเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาตามนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเยลลี่น้ำตาล หรือว่ามัชเมลโล่ หรือว่าจะเป็นขนมกรุบกรอบอย่างอื่นก็ได้นะคะ เลือกได้ตามชอบเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือผงไมโลนะคะ ส่วนผสมและวัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเราก็จะมาผสมนมของเราก่อนเลยนะคะ เราใช้นมสดอยู่ที่ 60 ml นะคะ แล้วเราก็เติมนมข้นหวานลงไปที่ 50 ml ค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ 45 ml ค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปปั่นเลยค่ะ เราก็จะเทนมที่เราผสมไว้นะคะ ลงไปในโถปั่นก่อนเลยค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำแข็งลงไปในโถปั่นเลยค่ะ เราใช้แก้ว 22 ออนซ์นะคะ จะใช้น้ำแข็งอยู่ที่เต็มแก้วพอดีนะคะ แต่ว่าจะไม่พูนแก้วค่ะ เพราะว่าปกติเมนูอื่นเราจะปั่นโดยที่ใช้น้ำแข็งพูนแก้วใช่ไหมคะ แต่ว่าเมนูนี้เราจะไม่พูนค่ะ เพราะว่าต้องการปั่นออกมาแล้วจะได้น้ำที่ไม่เต็มแก้วนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ท็อปปิ้งข้างบนด้วยค่ะ นี่เราก็ไปปั่นมาแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปเทใส่แก้วเลยค่ะ แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ แล้วเราก็จะเทนมปั่นของเราลงมาที่แก้วเลยค่ะ ก็เทลงมาประมาณนี้ก่อนนะคะ จากนั้นใครจะราดนมข้นหวานก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยผงไมโลนะคะ เราก็จะมาโรยข้างบนนมของเราค่ะ เราก็จะทำเป็นชั้นๆนะคะ นี่นะคะ ก็โรยลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยนมปั่นของเราอีกชั้นหนึ่งค่ะ ก็เทลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะโรยผงไมโลอีกชั้นหนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยนมปั่นของเราอีกชั้นค่ะ ส่วนของข้างบนนะคะ ก็สามารถโรยผงไมโลลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยท็อปปิ้งของเราเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะทำเป็นแบบว่าเราก็อยากจะให้เห็นผงไมโลที่เราโรยลงไปด้วยนะคะ เราก็จะตักแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็โรยเขาขึ้นมาข้างบนฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็โรยผงไมโลลงไปเลยค่ะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไว้สำหรับใส่ท็อปปิ้งค่ะ ค่ะ พอโรยผงไมโลเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยท็อปปิ้งของเราเลยค่ะ ก็นี่เลยนะคะ ซีเรียลของเราค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ จะใส่มากใส่น้อยแล้วก็ตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยคอนเฟกค่ะ ถ้าใครไม่ชอบท็อปปิ้งนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ สามารถโรยเฉพาะผงไมโลข้างบนได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วย wafer stick ของเราเลยค่ะ ก็เสียบลงไปเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนข้างบนนะคะ ใครอยากจะราดด้วยซอสช็อกโกแลตหรือว่า คาราเมลก็ได้นะคะ หรือว่าจะนมข้นหวานก็ได้ค่ะ วันนี้เราราดนมข้นหวานนะคะ ก็จะราดลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูไมโลดิบของเราค่ะ ก็จะดูน่าทานนะคะ เด็กๆก็ชอบมากเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ จะทำทานที่บ้านนะคะ ก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำขายก็ได้ค่ะ รับรองว่าขายดีแน่นอนค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อจะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ